โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ขอเชิญชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 17 ณ เมืองอินชอน ประเทศเกาหลีใต้ สลับหมุนเวียนผ่านทางช่อง 3 5 7 โมเดิร์นไนน์และ NBT ร่วมส่งพลังใจเชียร์นักกีฬาไทยเป็นเจ้าเหรียญทอง ตั้งแต่วันที่ 19 กันยายน ถึง 4 ตุลาคมนี้
สวัสดีครับมาติดตามข่าวต้นชั่วโมง 10 นาฬิกานะครับสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาเปิดให้สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติรายงานตัววันนี้วันสุดท้ายนะครับไปติดตามบรรยากาศกับคุณวรพัฒน์ พัทยากุลรายงานสดจากอาคารรัฐสภาเชิญครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาก็จะเปิดให้สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับเข้ารายงานตัวจนถึงเวลา 16:30 น.ครับ บรรยากาศการเข้ารายงานตัวของสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนช.วันสุดท้ายโดยเมื่อเวลา 8:55 น.พลเอกสุรวัฒน์บุตรวงศ์หัวหน้าศูนย์ประสานงานประเทศเพื่อนบ้านศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกนักเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ 14 เข้ารายงานตัวเป็นคนแรกนะครับในขณะที่ยังมีสมาชิกสนช.ยังไม่มารายงานตัวอีก 6 คนได้แก่นายณรงค์ชัยอัครเสรณีอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์อดีตสมาชิกวุฒิสภานะครับนายดิษทัศน์โหตรกิจรองเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกาพลเอกธีรวัฒน์บุญยประดับรองผู้บัญชาการกองทัพบกนายประดิษฐ์วรรณรัตน์ อธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ คุณพรทิพย์จาละเลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกานายสมจาตุศรีพิทักษ์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ครับ อย่างไรก็ตามสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาจะเปิดให้สมาชิกสนช.เข้ารายงานตัวในวันนี้จนถึงเวลา 16:30 น.ซึ่งผู้ที่เดินทางเข้ามารายงานตัวแล้วจะได้รับกระเป๋าเอกสารซึ่งจะมีคู่มืออำนาจหน้าที่ของสมาชิกสนช.อาทิหนังสือรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวปี 2557 ครับ และทั้งหมดนี้คือความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าที่อาคารรัฐสภา 2 ครับช่วงนี้กลับไปทางสถานีครับ
ขอบคุณครับคุณวรพัฒน์ครับ ไปดูทางด้านของทีมมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมครั้งที่ 17 เดินทางไปแข่งขันที่ไต้หวันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ นาวาอากาศเอกสมยศจุนเสนนะครับหัวหน้าฝ่ายเทคนิคสมาคมมวยสากลสมัครเล่นแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยร้อยตรีแก้วพงประยูรและจ่าเอกสุบรรณพันโนนนะครับ2สตาฟโค้ชทีมมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทย ได้นำนักชกเสื้อกล้ามชุดเอเชียนเกมประกอบด้วยชาย 4 รุ่นธเนศองค์จันตะรุ่น 49 กิโลกรัมนะครับธนาวุฒิเพชรคุ้มนักชกชุดบีรุ่น 56 กิโลกรัมสายลมอดีรุ่น 60 กิโลกรัมและอภิเชษฐ์แสนสิทธิ์รุ่น 75 กิโลกรัมรวมทั้งนักชกหญิง 2 คนนะครับทัศมาลีทองจันทร์และก็โสพิดาสทุมรามเดินทางไปแข่งขันมวยสากลสมัครเล่นนานาชาติรายการไทเปซิตี้คัพครั้งที่ 4 ระหว่างวันที่ 6 ถึง 12 สิงหาคมนี้ซึ่งถือเป็นรายการอุ่นเครื่องรายการสุดท้ายก่อนลุยศึกอินชอนเกมที่เกาหลีใต้ระหว่างวันที่ 19 กันยายนถึง 4 ตุลาคมนี้แผนเก็บตัวจากนี้นะครับทุกวันจันทร์และวันพุธของทุกสัปดาห์จะมีการลงนวมกับนักมวยสากลอาชีพที่เวทีมวยราชดำเนินส่วนแผนการที่จะเก็บตัวที่ประเทศญี่ปุ่นช่วงกลางเดือนนี้ต้องยกเลิกไปเนื่องจากสมาคมพิจารณาว่าสภาพอากาศไม่เหมาะสมครับ อันโตนิโอ ไคเลรี่นะครับนักบิดชาวอิตาลีคว้าแชมป์มอโตครอสที่สนามที่ 15 ที่ประเทศเบลเยียมครับ การแข่งขันมอโตครอสเวิลด์แชมเปี้ยนชิพหรือจักรยานยนต์วิบากสนามที่ 15 ของปีนะครับที่เมืองลอมเมลประเทศเบลเยียมรุ่น MX1 ครับแข่งขันกัน 2 race race ละ 18 รอบปรากฏว่า race แรกนะครับอันโตนิโอ ไคเลรี่แชมป์เก่าและแชมป์โลก 5 สมัยจากอิตาลีพารถคู่ใจ KTM หมายเลขตอง 2 คว้าชัยเป็นคนแรกเวลา 34 นาที 22.254 วินาที เอาชนะโกตี้โปลังที่ขับรถคาวาซากิหมายเลข 21 ไป 03.902 วินาทีนะครับ race 2คาริยังทำงานยอดเยี่ยมเข้าไปที่ 1 เวลา 34 นาที 46.942 วินาทีดีกว่านักขับเจ้าถิ่นนะครับเคนเดอร์ดีโครจากทีม KTM 8.481 วินาที คะแนนสะสมล่าสุดหลังผ่านไป 15 สนามนะครับอันโตนิโอ คาเลรี่เป็นผู้นำที่ 669 คะแนนเข้าใกล้การคว้าแชมป์โลกสมัยที่ 6 โดยเหลืออีกเพียงแค่ 2 สนาม เท่านั้นในปีนี้ครับ อันดับ 2 เชลมี่ ฟานเฮอร์บิท 588 คะแนนนะครับสนามต่อไปแข่งขันกันที่ประเทศสวีเดนวันที่ 6 สิงหาคมนี้ครับ ทั้งหมดคือข่าวต้นชั่วโมง 10 นาฬิกานะครับติดตามข่าวได้ครั้งต้นชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ
อุเบกขานี่แหละ คือมีใจที่ เป็นกลาง เป็นกลางได้ก็เพราะว่าปลงลงไปในกรรมได้ ไม่รักเสียจนไม่รู้ผิดไม่รู้ถูก ซึ่งความรักเช่นนั้นไม่ใช่เป็นความรักที่เป็นเมตตา